สวัสดีค่ะ ช่องแนวอยู่แนวกินนะคะ มื้อนี้สินำเสนอเมนู แกงไข่ผำใส่หมูสามชั้นค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ว่ามีวิธีการและขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ อันนี้เปิดแก๊สตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ ในนี้ก็สิมีไข่ผำที่เราซื้อมานะคะ ล้างเสร็จก็เอาใส่เลย เวลาแกงไข่ผำนี่บ่ต้องใส่น้ำนะคะ คือล้างเสร็จก็เอาใส่หม้อนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ก็จะมีกระชาย หอมแดง พริกแห้งนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่เกลือนะคะ นิดนึงนะคะ รสดีนะคะ ขาดบ่ได้นะคะ แกงลาว น้ำปลาแดก รอให้เดือดนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าไข่ผำนะคะ ไข่ผำ พอเดือดก็ใส่หมูสับ เอ้ย ขออภัยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นใส่ลงไป ยอดเข่งนะคะ ใบเข่ง แล้วก็ต้มต่อไปค่ะ ใส่ตะไคร้นะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ กลิ่นโชยขึ้นมาเลย มีความหอม ใส่น้ำปลานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายล่ะ จักช้อนหนึ่ง เดี๋ยวซิมเบิ่ง ชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร แซ่บแล้วค่ะ แซ่บพอดีนะคะ ผักอีตู่ ผักใบแมงลักนะคะ ใส่อีกรอบหนึ่ง ให้มันได้กลิ่นหอมนิดนึง ใส่บ่ใส่ก็ได้นะคะ แต่คันใส่ก็สิได้กลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงไข่ผำของเฮานะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายล่ะ จักช้อนหนึ่ง เดี๋ยวซิมเบิ่ง ชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร แซ่บแล้วค่ะ แซ่บพอดีนะคะ ผักอีตู่ ผักใบแมงลักนะคะ ใส่อีกรอบหนึ่ง ให้มันได้กลิ่นหอมนิดนึง ใส่บ่ใส่ก็ได้นะคะ แต่คันใส่ก็สิได้กลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงไข่ผำของเฮานะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะ แกงไข่ผำของเฮากะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ แกงไข่ผำใส่หมูสามชั้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ช่อง Neaw yu neaw kin นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ มื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ